สวัสดีครับทุกคนนี่อยู่ผม Artis สองศูนย์ นะฮะ อยู่กับไมค์แล้วอยู่ในช่วงนี้อีกแล้ว ช่วงพูดคุยไรอะไร อะไรเอาจริงๆว่าคือแบบคลิปที่ สี่สิบ แล้ว สามสิบเก้า แล้วอะไรเงี้ยผมก็ยังแบบเขินๆกล้องพูดไม่ค่อยเก่งเหมือนเดิมอะคือเมื่อไหร่กูจะมืออาชีพกับเขาสักทีวะเนี่ยเฮ้ยพูดคุยอะไร อี พี นี้ผมจะพูดถึงหัวข้อของความรู้สึกของคนใกล้จบการศึกษาเว้ยหรือว่าจบไปแล้วเนี่ยว่าหลังเรียนจบเนี่ยมันรู้สึกเป็นยังไงอะไรยังไงชินอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเทียนไขตะไบก็คือแบบผมไป search ใน YouTube มาแล้วเว้ยไม่มีใครทำคอนเทนต์นี้เลยนะเว้ยผมทำคนแรกเนี่ยเออไอเราก็เลยหยิบคอนเทนต์นี้มาพูดซะเลยนะครับผมถ้าเกิดใครดูคลิปล่าสุดของผมไปเนี่ยคลิป vlog พาทัวร์วิทยาลัยเชตุพนของผมไปนะจะรู้ว่าเป็นคลิปแค่พาทัวร์เฉยแล้วบอกวีรกรรมต่างๆนะถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูเนี่ยฝากไปดูนะครับผมโอเคแต่คลิป vlog พาทัวร์ของผมนี่คือยังไม่ได้พูดเจาะลึกสักเท่าไหร่นะก็แค่พาทัวร์และพาวีรกรรมเฉยๆผลตอบรับดีมากครับคลิปนี้คนดูสองร้อยเจ็ดสิบห้าคนคนกดไลค์สอง ขอบคุณมากครับคลิปนี้ผมเลยมาพูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับความรู้สึกของคนใกล้เรียนจบหรือว่าเรียนจบอย่างแล้วอย่างผมนะฮะคนที่เรียนจบไปแล้วก็คืออาจจะมีไปเรียนต่อหรือว่าทำงานเลยไม่ได้ไปเรียนต่อปริญญาตรีนะแต่ส่วนตัวผมนะผมบอก drop ก่อนปีหนึ่งนะฮะแล้วค่อยไปเรียนต่อที่ปีหน้านะฮะปีนี้ก็ทำงานก่อนไม่ใช่ว่าไม่มีตังค์นะครับคือก็คือแบบ ผมอยากไปเรียนที่วิทยาลัยนะฮะไปเรียนที่มหาลัยไม่อยากเรียนออนไลน์นะมันไม่รู้เรื่องไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เฮี้ยเลยผมก็เลยตัดสินใจ drop ไปก่อนปีหนึ่งนะฮะแต่พอเปิดเทอมมาวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมก็ onsite เลยโอ้โหไอเรานี่ก็เสียดายมากเลยเฮียแม่งเอ้ยเกิดเรียนปีนี้ซะหน่อยไม่ไม่เสียเวลาเรียนรุ่นน้องปีหน้าเลย โอเคมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าแต่ก่อนจะเข้าเรื่องเนี่ยผมขอเกริ่นก่อนว่าผมมีความผูกพันอะไรเกี่ยวกับวิทยาลัยแห่งนี้บ้างนะฮะก็คือผมมาเรียนที่วิทยาลัยเชตุพนเนี่ยประมาณห้าปีเนาะปวชสามปีแล้วก็ปวสสองปีนั่นเองนะฮะคือปีหนึ่งอ่ะปีแรกผมที่ผมเข้ามาเนี่ย บรรยากาศคือแบบอบอุ่นมากเข้ามาครั้งแรกคือรู้สึกเลยว่าอบอุ่นมากที่ผมเข้ามาเพราะผมตามเพื่อนนะเว้ยเออตามเพื่อนประมาณ สี่ห้า คนอ่ะแต่พอสักพักหนึ่ง เพื่อนที่ผมตามน่ะแม่งออกกันหมดแล้วแม่งทิ้งกูอยู่คนเดียวเลยเฮ้ยเอ้ยพอเข้ามาปุ๊บตอนนี้ก็มี เออผมก็ยังเด็กน้อยอยู่นะก็มีคนมาส่งก็คือป้าผมเองเองนะฮะตอนนั้นป้าผมยังอยู่นะตอนที่ป้าผมเสียนะแล้วก็ป้ามาส่งปีหนึ่งตอนเช้าแล้วก็กินข้าวข้าวไก่แล้วก็กับซอสเนี่ยผมจำได้แม่นเลยแล้วก็ไปนั่งกินกับนั่งกับเพื่อนเนาะนี่กูจะพูดความรู้สึกแล้วมาพูดชีวประวัติกูวะเนี่ยไม่เป็นไรหรอกก็ต้องเกริ่นไงคือมันต้องเกริ่นกันไงมันถึงจะได้เข้าใจกันไงเออก็ป้าผมก็มาส่งจนถึง ปีสอง ปีสองผมได้เสียไปนะฮะผมก็เสียเพราะการดูดบุหรี่นี่ดูดบุหรี่เยอะเกินไปนะฮะก็เลย นั่นเลยนะฮะพอผมไปหาเขาเนี่ยหลังจากที่เขาพูดว่า อาร์ติส เขาก็จากหนูไป เรื่องมันเศร้าขนาดนั้นเลย ผมก็เลยต้องตัดสินใจซื้อรถมอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่งนะครับเพื่อไปรับไปส่งตัวเองเนาะจะไม่ต้องเปลืองอะไร จะได้ไม่ต้องให้แม่ไปรับไปส่งผมนั่นเองตอนที่ผมระหว่างเรียนปวชปวสเนี่ยคือช่วงนั้นผมมีแบบมีความสุขมากเว้ย happy มากทั้งเพื่อนทั้งครูทั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็มีแฟนคนแรกคือตอนปีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะพูด อี พี ซีรีส์ต่อไปว่าซีรีส์ของแฟนเก่ามันเป็นยังไงมีทั้งสี่คนก็คือแบ่งเป็นสี่ อี พี นะเดี๋ยวรอไปติดตามชมได้เลยครับถ้าเกิดใครอยากเสือกเรื่องของผมเนี่ยไปติดตามได้เลยครับนั่นแหละครับก็คือระหว่างนั้นคือเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากคือสนุกมากทุกคนเออคือบอกเลยนะว่าช่วงเรียนเนี่ยเป็นช่วงที่เวลาที่สนุกที่สุดนะถ้าเกิดใครที่ไม่คิดจะเรียนผมว่าพลาดมากเพราะว่าชีวิตยังมีเรียนได้แค่ครั้งเดียวนะฮะก็คือวิทยาลัยแห่งนี้มันสอนให้ผมรู้จักความรู้แล้วก็ความรักความผูกพันต่างๆนานาเลยนะฮะพอขึ้นปีสามปุ๊บเนี่ย โควิดแม่งมาพอโควิดแม่งมาปุ๊บ ก็ยังสามารถเรียน onsite ได้เหมือนเดิมเพราะว่ายังไม่ค่อยแพร่ระบาดสักเท่าไหร่นะแต่
Okay.
สิ่งที่เสียดายที่สุดเลยเนี่ยความรู้สึกของคนที่เสียดายที่สุดก็คือแม่ง ตอนจบปชสามเนี่ยเขาจะมีงานเลี้ยงกินเลี้ยง ซี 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 เหมือนจบทั่วไปนะครับมมสองมสามอะไรเงี้ยก็กินเลี้ยงก่อนจบก็คือเหมือนว่า เออเลี้ยงส่งเนาะแต่รุ่นกูเนี่ยรุ่นผมเนี่ยแม่งไม่ได้จัดเว้ยอ่ะไม่ได้จัดปีตอนปชสามไม่เป็นไรอ่ะไอ้ใจเราคิดว่าตอนปศสองเนี่ยจะต้องได้จัดมั้งหรอว่าถึงสองปีคงโควิดจะหายนะใช่ปะแต่กลับหารู้ไหมแม่งก็ยังไม่หายแม่งไอ้กูไม่ได้จัดแม่งเรียน ซี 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 แม่งสองปีแล้วสองรอบแล้ว กูยังไม่สร้างวีรกรรมอะไรที่มันน่าจดจำให้กับทุกคนเลยแม่งเอ้ยศึกโควิดอิสตีนเนี่ยแม่ง นี่ก็เป็นแค่เรื่องราวคร่าวๆนะฮะถ้าเกิดอยากดูจริงๆจังๆเนี่ยไปรอ อี พี ซีรีส์แฟนเก่าได้เลยนะครับถ้าเกิดใครอยากฟังเรื่องของผมเนี่ยชีวประวัติอะฟังทั้งวันทั้งคืนมันก็ไม่จบประวัติกูเยอะวีรกรรมกูเยอะเอออยากพูดเออไอเราก็กะว่าจะขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีงาน ซี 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 งานกินเลี้ยงเนี่ยว่าแบบร้องเพลงเลี้ยงส่งเลี้ยงส่งให้ความปวดร้าวความเศร้าจำเอาเจ็บแต่สุดท้ายกูก็ไม่ได้ร้องไม่ได้สร้างวีรกรรมอะไรเลยพอหลังจบปุ๊บ มารับใบแบบเงียบๆเงียบๆเหมือนมาเอานมโรงเรียนเลยอ่ะอ่ะแล้วพอผมเรียนจบใช่ไหมก็รู้สึกแบบมันค้างคาใจอยู่มันติดอยู่ในใจอ่ะครับว่าอยากจะทำอย่างงู้นอย่างนี้ก็ไม่ได้ทำเนาะ ก็เลยเป็นเป็นการเสียดายมากเลยว่าจบแล้วมันทั้งปวชสามทั้งปวสสองคือมันไม่ได้จัดเลยเหรอวะมัน มันใช่เหรอรุ่นก่อนๆเนี่ยโชคดีมากเลยนะแต่รุ่นกูเนี่ย เชี่ยอะไรเนี่ยผมเลยคิดเลยว่ากูจะไม่เรียนต่อแล้วกูจะ drop ไว้ปีหนึ่งก่อนให้โควิดแม่งซาก่อนหรือไม่ก็ให้มันกลายเป็นโรคท้องถิ่นไปก่อนค่อยกลับมาเรียนอีกปีหน้าเนาะเหตุผลที่ผมอยากไปเรียนที่วิทยาลัยเพราะอะไรมันสร้างความทรงจำมันมีความผูกพันเจอเพื่อนเจอเด็กเจอแฟนอะไรเงี้ยมันจะดีกว่าเรียนออนไลน์ไม่ได้ความรู้แล้วก็ไม่ได้สติอะไรเลยอ่ะไม่มีความทรงจำเลยทั้งสิ้นอ่ะแล้วพอผมเรียนจบเนาะก็ไปทำงานอะไรเงี้ยทำงานระหว่างทางก็เจอวันนี้เปิดเทอมวันแรกใช่ไหมวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคม ก็เห็นรุ่นน้องเขานั่งรถไป วิทยาลัยหรือโรงเรียนอะไรเงี้ย พอเลิกเรียนก็มากินข้าวกับเพื่อนอะไรเงี้ยผมนึกถึงตัวเองเลยมองถึงตัวเองเลยว่าโอ้แม่ง ใช่เลยว่ะแบบคิดถึงอ่ะตอนแบบเลิกเรียนก็แอบไปกินข้าวกับเพื่อนอะไรเงี้ยไปกินไก่ เค เอฟ ซี ไปกินนู่นกินนี่ใช่ไหมวันนี้ผมก็ไปเห็นคู่รักคู่หนึ่งนั่งพอดรักกันอยู่ที่สาธารณะไอเราโคตรคิดถึงมองถึงตัวเองเลยแบบเอ้ย เราเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วเว้ยแบบพวกนี้มันเด็กเฮอหมอยวะ <laughs> เปล่าไม่ได้ว่านะพูดใช่เด็กเฮอหมอยได้ <laughs> เออชีวิตหนึ่งเราเคยผ่านมาแล้วเว้ยแบบช่วงนั้นนะช่วงแบบช่วงพอดรักช่วงเห่อรักอะไรเงี้ยอืมแฟนคนแรกสองสามสี่เนาะอืมก็เข้าใจว่าเขาความรักแหละอืมนั่นแหละครับคือความรู้สึกแรกที่คุณจะต้องรู้สึกส่วนความรู้สึกที่สองต่อมาที่คุณจะรู้สึกเนี่ยมึงจะทำเหี้ยเนี่ยและส่วนความรู้สึกที่สองที่คุณจะต้องรู้สึกเนี่ยก็คือจะรู้สึกว่าเวลาแม่งผ่านไปไวเว้ยทุกคนพอเรายิ่งโตขึ้นเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเวลาแม่งน้อยลงมันจะไม่มีเวลาให้คนนู้นคนนี้ไม่ว่าจะทำอะไรเลยห้าปีที่ผมเรียนมาเนี่ยแม่งรู้สึกไวมากเคยพูดกับเพื่อนอยู่เว้ยว่าครั้งหนึ่งอ่ะบอกว่าเพื่อนโอ้โหแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็เย็นแล้วแล้วก็เลิกเรียนแล้วแป๊บเดียวก็ห้าปีแล้วเดี๋ยวก็เรียนจบแล้วอะไรเงี้ยแต่พอหลับตาปุ๊บลืมตามาเอ้ยแม่งจริงๆนะทุกคนห้าปีมันไวมากเลยนะแต่ก็รู้สึกว่ามีความผูกพันในช่วงเวลานั้นนะมีความสุขในช่วงเวลานั้นไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรก็แล้วแต่คิดถึงภาพเก่าๆที่เราเคยทำแบบพวกนั้นมาก่อนเนาะ อืมเป็นช่วงนั้นช่วงเวลาที่มีความสุขมากเลยนะทุกคนผมยังเคยรู้สึกแวบหนึ่งเลยเอ้ยนี่กูแก่แล้วเหรอวะมีหนวดมีเครามีอะไรแก่แล้วเหรอเนี่ยห้าปีแล้วเหรอยี่สิบเอ็ดแล้วเหรอเนี่ย ไวเกินส่วนความรู้สึกที่สามที่คุณจะต้องรู้สึกนะครับคุณจะรู้สึกคิดถึงสถานที่คิดถึงเพื่อนคิดถึงแฟนคิดถึงอะไรแล้วแต่ที่เคยทำร่วมกันนะฮะผมยังเคยคิดถึงเลยว่าเพื่อนคนเนี้ยเราเคยทำร่วมกันเราเคยสนิทด้วยกันแต่ปัจจุบันเนี่ยเราไม่สนิทแล้วทำให้รู้สึกความรู้สึกเหล่านั้นจะกลับมาเว้ยแล้วพอเรียนจบมาทำงานอย่างเต็มอัตราเงี้ยเต็มตัวอะไรเงี้ยมันรู้สึกแบบว่ามันเคว้งคว้างอ่ะไม่มีใครคอยจูงเราเดินอีกแล้วนะเราต้องเดินด้วยขาของตัวเองนะตอนเราเรียนอยู่เนี่ยวิทยาลัยหรือทางโรงเรียนเขาจะจูงเราใช่ไหมว่าเดินซ้ายเดินขวาเดินไปทางที่ถูกต้องทางนี้ห้ามเดินทางนี้ห้ามทำนะพอเราเรียนจบเนี่ยคือแบบตัวใครตัวมันเขาจะปล่อยขึ้นฝั่งแล้วที่เหลือว่าเราจะ ถอยหรือว่าจะเดินต่อไปข้างหน้าแล้วพอผมได้ลองเดินต่อไปข้างหน้ามันรู้สึกว่ามันเครียดมันคิดมากไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปัจจัยภายนอกแล้วแต่เรื่องค่าน้ำมันน้ำมันอย่างเงี้ยเครียดมากเลยนะแต่พออยู่ในรั้วของวิทยาลัยหรือรั้วของโรงเรียนเนี่ยมันรู้สึกอบอุ่นเว้ยมันรู้สึกแบบมีคอยที่คนคอยดูแลตลอดเวลาเนี่ยคุณทุกคนรู้สึกไหมเป็นผมผมรู้สึกนะนั่นแหละครับคือความรู้สึกของคนใกล้จะจบการศึกษาหรือจบไปแล้วของผมนะฮะไม่รู้ทุกคนน่ะรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่าหรือว่าผมเป็นคนแบบคิดมากไปเองอ่อนไหวไปเองอะไรอย่างเงี้ย ผมเป็นคนอย่างนี้แหละผมเป็นคนใจดีผมเป็นคนใจดีไม่เป็นไรหรอกผมเป็นคนใจดี อย่างเงี้ยอืมผมเลยปฏิญาณตนเลยว่าปีปีหน้าที่กูไปเรียนเนี่ยพอกูเรียนจบเนี่ยกูต้องกินเลี้ยงกับเพื่อนๆกูให้ได้กูต้องเลี้ยงส่งกับ ให้ได้ไม่งั้นกูจะ ตาตึงตลอดชีวิตเลยโควิดส้นตีนส้นตีนเนี่ย โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปความรู้สึกของคนใกล้จะจบการศึกษาหรือจบไปแล้วนะฮะไม่รู้ว่าคลิปสั้นๆหรือยาวๆบอกผมผมก็ไม่รู้นะก็อัดไปเรื่อยๆเนาะอัดเป็นเทคๆไปแล้วก็ไม่มืออาชีพนะโอเคถ้าเกิดใครชอบหรือไม่ชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมเลยนะครับผมเพื่อให้คนอื่นที่ใกล้จะจบเนี่ยหรือจบไปแล้วนะมาฟังคลิปนี้ว่าความรู้สึกเนี่ยมาตรงกันไหมถ้าตรงกันก็มาคบกันหยอกครับหยอกหยอก ถ้าเกิดความรู้สึกอันไหนข้อไหนตรงกับผมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับส่วน อี พี หน้าพูดคุยอะไรอยากให้พูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรหรือว่าเป็นการพูดเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับทุกคนว้า